ชีวิตรุ่งโรจน์ด้วยคาถาเสี่ยงโชคเพียงจุดธูปสิบหกดอกแล้วทำตามนี้เปิดดวงรับทรัพย์ก้อนโต ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาเสริมดวงทำพิธีเปิดโชคลาภเปิดทางวาสนาให้กับชีวิตดีขึ้นกันนะครับ เรามาเสริมดวงเปิดโชคลาภให้ตัวเองทำแล้วมีแต่เฮงกับเฮงและเหมาะอย่างยิ่งสำหรับใครที่รู้สึกว่าดวงเหมือนจะดีแต่ก็มีเรื่องแย่ๆคอยเข้ามาขัดขวางตลอดทำอะไรก็ไม่ปังสักที ที่ผ่านมาชีวิตใครที่รู้สึกว่าเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีจะได้เงินได้ทองทีไร เป็นต้องมีอะไรมาขวางตลอดคล้ายๆกับมีอะไรมาฉุดไว้อยู่ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่าบุญมีแต่กำบังมาแล้วกล่าวคือโชคนั้นจะเข้ามาหาท่านจริงแต่มีกรรมในปัจจุบันหรือเจ้ากรรมนายเวรที่ท่านก่อขึ้นไว้โดยที่ไม่รู้ตัวนั้นได้เข้ามาบดบังทำให้เราไม่ได้โชคเลยส่งผลให้ทำอะไรก็สวยทำอะไรก็มีแต่เรื่องติดขัดระบบการเงินก็ฝืดเคืองค้าขายไม่คล่องมือแก้ไขยังไงก็ไม่หายทางเราจึงขอนำเสนอวิธีดังต่อไปนี้เพื่อเป็นการแก้ดวงแบบง่ายๆที่ท่านสามารถทำเองได้ที่บ้านโดยจะมีรายละเอียดดังนี้ ในการจะทำพิธีทุกครั้งให้ท่านตั้งจิตให้นิ่งและหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจากนั้นให้จุดธูปสิบหกดอกแล้วท่องนะโมสามจบแล้วให้ตั้งจิตว่าข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อสือแม่สือในทุกชาติและเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายในสิบเก้าชั้นฟ้าสิบหกพรหมาสิบห้าชั้นดินสิบสี่ภูมิบาดาลยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับรู้รับฟังการขอขมากรรมและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลปัจจุบันของท่านไป ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดีขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพโปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิดและขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ปะโตเมตังปะราชีวินังสุขโตจุติ จิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะราชีวินังสุขโตจุติ จิตตเมตานิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะราชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ สาธุ จากนั้นให้ท่านทำการอธิษฐานตามที่ท่านปรารถนาได้เลย เมื่อท่านอธิษฐานเสร็จแล้ว ให้ท่านปักธูปลงดิน หรือภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยนะ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธี และเมื่อท่านทำพิธีเปิดดวงเรียบร้อยแล้ว คราวนี้สำหรับใครที่ต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทั้งหลาย ที่อยากได้พระคาถาไว้เรียกขวัญ เรียกกำลังใจ ก่อนที่จะทำการเสี่ยงโชคด้านตัวเลข วันนี้เรามีคาถาเสี่ยงโชคสั้นๆ เป็นพระคาถาก่อนซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ มาฝากทุกท่านกัน จำไว้นะ ก่อนซื้อลอตเตอรี่ทุกครั้ง หรือต้องการเสี่ยงโชค ให้ว่าพระคาถาก่อนซื้อลอตเตอรี่ก่อนทุกครั้ง โดยให้ตั้งสติให้ดี แล้วท่องก่อนหยิบ หรือซื้อลอตเตอรี่ โดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้ หนาถูกหวย โมถูกหวย พุทธถูกหวย ทาถูกหวย ยะถูกหวย ถูกหวยด้วยนะโมพุทธายะ หนารวย โมรวย พุทธรวย ทารวย ยะรวย รวยด้วยนะโมพุทธายะ รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง ปังปังปัง สาธุ จากนั้นให้ทำการซื้อลอตเตอรี่ หรือเสี่ยงโชคได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ